พี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม บอนไซต้นโพธิ์ครับพี่น้อง นี่ ก็บ่ได้ล้างน้ำใบออกเด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากผมเอาไปปลูกไว้ใกล้ ต้นไม้ใหญ่ครับผม ก็เลยมีขี้นกมาขี้ใส่ครับพี่น้อง นี่ <coughs> ต้นนี้ก็อยู่กับผมได้ น่าจะบ่ขาด สามสี่ เดือนได้ครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งได้แกะลวดคลายลวดออกหั่นพี่น้องเพื่อจะพักฟื้น ลำต้นของเอ่อต้นโพธิ์ของเราเนาะพี่น้องเนาะนี่ รอให้ เอ่อ สร้างเปลือกขึ้นมาใหม่ก่อนนี่ จังว่ากันใหม่ นี่ ถ้าผมขี้คร้านผมก็สิบ่ได้เข้าลวดเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็สิปล่อยเลยครับผม ถ้าขยันก็สิจังจังสิเข้าใหม่ เราต้องรอให้สร้างเปลือกใหม่ก่อน จังว่ากันใหม่ นี่ ก็สิบ่ได้บิดหลายดอกพี่น้องครับต้นนี้เพราะว่าฟอร์มมันก็เป็นแนวนี้ล่ะงามแล้ว นี่ ฟอร์มก็เป็นลักษณะนี้งามแล้วเพราะว่าผมโน้มไว้ตั้งแต่น้อยๆแล้ว ผมสิเอาฟอร์มนี้เด้อต้นนี้เด้อ นี่ นี่ แต่ก่อนก็ต้นบ่ใหญ่ปานนี้พี่น้องเผลอคราวเดียวครับผม นี่ เขาลวดไว้จนว่าลืมคาวพี่น้องจั่งซี้ล่ะ จนว่าลวดอมเลยพี่น้อง นี่ นี่เป็นแผลลึกเลยครับผมนี่ แล้วถ้าแผลหาย แผลต้นไม้เราหายก็สิงามเองเองเด้อพี่น้องเด้อ ลำต้นก็สิโอ้ยสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม <coughs> ผมหลงครับพี่น้องหลงหลงเบิ่งนี่ ก็กลืนไปหลายเติบครับพี่น้องเด้อ กลืนจนกิ่วเลยครับผมนี่ แต่บ่เป็นหยังถ้าเราพักฟื้นไว้ก็ เดี๋ยวก็สิกลับคืนสู่ เปลือกเหมือนเดิมก็สิงามคือกว่าเก่าอยู่ดอกเพราะว่าสิเป็นปูดนะ เพราะเปลือกไม้เรา สร้างขึ้นมาใหม่ ก็จะเป็นปูดเด้อพี่น้องเด้อปูดแล้วก็จะมีเสน่ห์ครับผม นี่ ผมก็ได้ตัด ปลายยอดออก สามยอดเลยครับผมตัดออก เพราะต้นนี้ผมสิบ่ให้สูงครับผมผมก็สิเฮ็ดประมาณนี้ ผมสิเฮ็ดฟอร์มมันฟอร์มพุ่มๆน้อยๆจิ๋วๆครับผมพี่น้อง นี่ ก็เอาไปไว้เอ่อ ร่มไม้ใหญ่ครับผม ก็เลยมีขี้นก มาขี้ใส่ก็บ่เป็นหยัง นี่ล่ะ เป็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเนาะ นี่ <coughs> ผมก็ได้เอาเอ่อ อิฐบล็อก อิฐบล็อก นี่ อิฐบล็อกเก่า มาตกแต่งครับพี่น้องนี่ ทดแทนหินได้คือกันครับพี่น้องงามเหมือนกันเลยพี่น้อง ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้องลองลองไปปลูกไว้แต่เบื้องเด่นครับพี่น้อง เอาไว้แต่เชยชมก็ได้ครับผม ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ